ทุกคนตอนนี้อยู่ที่ศูนย์มาสด้าอย่างที่เห็นมาสด้ารถยนต์นะเอ้ยมอเตอร์ไซค์มันไม่มีนี่หว่ามาสด้า ก็ อัพซีซีนะวันนี้ ขอ ไปขับรถยนต์บ้างแล้วกันเบื่อมอเตอร์ไซค์แล้วว่ะเฮ้ย ไปเดี๋ยว พาน้องกลับบ้านกัน น้องคันสี เทาอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้นะ น่าจะคันนู้นมั้ง จอดอยู่ไกลๆตรงนู้นเดี๋ยวเข้าไปเคลียร์พวกเอกสารอะไรก่อน ไปเดี๋ยวไปดูน้องพร้อมๆกัน มาดูไอ้น้อนกันทุกคนไอ้น้อนตัวสี เทาหรือเปล่าวะ สีเทาหรือเปล่าวะเขาเรี
สีเทา
ยกสีอะไรเกๆสักอย่างนะฮะ
โพลีเม
ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน
โพลีเมโท
สี polymetal grey ฝนตกอ่ะวันนี้ ตกตั้งแต่เช้าเลยพอออกรถ โคตรซวย อะไรกันครับเนี่ย
สวยไหมสีนี้
ก็โอเค
สวยนะ
มันแปลกตาดีอะสี
เออ
ก็เป็นตัวเบนซิน 1,300 5 ประตูแฮชแบ็กนะครับ คือจริงๆอ่ะที่บ้านเขาซื้อรถให้พี่สาวแต่ว่า พี่สาวผมมันยังขับไม่เก่งเพราะฉะนั้น รถพี่ก็เหมือนรถเราทุกคน รถพี่ก็เหมือนรถเรานะฮะเราจะขับไปไหนก็ได้เว้ย เดี๋ยวรอออกรถแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอเลิกเมื่อกี้เลยเลิกออกไปแล้วรออีกแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูรถกันก่อนข้างใน หอมกลิ่นรถใหม่อะทุกคน
อันนี้นะคะเรามีกุญแจให้สองดอกนะคะ
ครับ
กุญแจให้สองดอกในกุญแจนี้ก็จะมีตัวล็อกและปลดล็อกนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น
เอาละทุกคน ไปรับไอ้น้องกลับบ้านกัน ไม่ชินว่ะ
ทำไมมันขับรถพ่อขับง่ายกว่ามั้ง
ไม่คือระยะเบรกมาสด้ามันอยู่ลึกกว่า
ก็คือแตะถึงไม่เบรกทีใช่ไหม
คือ มันต้องลงไปหน่อย ไปกลับบ้านทั้งที่ฝนตกนะฮะจังหวะนี้ <laughs> เครื่อง 1,300 น่ารักดี รถใหม่ฮะเราต้องระวังเรื่องระยะนิดนึง ฉิวสบาย ไปเลยไปเลย ยังไม่กลัวเฉียวบ้างเหรอ
โดนฆ่าแน่เบสถ้าเฉียว ไม่ใช่เขาฆ่าพ่อจะฆ่า
ชิวชิว ชิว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 นะ แล้วกระจกหลังเขาว่าเขาปรับแล้วนี่ มันขยับเองเลย ระยะเบรกมันจะอยู่แปลกๆหน่อย เองต้อง จูนหน่อยแต่พวงมาลัยเบามากเบาโคตรๆเลย พวงมาลัยเบาเบาแบบ นี่จับกับปลายนิ้วยังไปได้เลย เบามาก ประหยัดเลยทีนี้ในเมืองยังอย่าให้แม่เอาไปทุบปลานะมันเหม็น
ไม่ให้ใช้
มันไม่มีห้องกั้นท้ายรถ
ไม่ ไม่ให้ใช้ออกไปตลาดเขาเลือกเข้าประตูแม่จะได้ไม่ออกไปตลาด
ดูช่วงล่างมาสด้า 2หน่อยอึ๊บ แข็งแข็ง รู้สึกแข็งแข็ง เอ๊ะ จะบอกว่าเบรกมันอยู่ลึกมันก็ไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะ แต่มันแข็งแข็งอ่ะมันไม่นิ่มเหมือนโตโยต้า มันจะเหยียบแล้วมันจะแข็งแข็ง แต่พวงมาลัยเบาจริง เบาวิว น่าจะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรคือ แค่ออกรถใหม่เฉยๆ พัก2ล้อไว้ก่อนไปขับ4ล้อบ้างดีกว่าช่วงนี้ดูสภาพอากาศดิฝนตกอย่างงี้ใครจะอยากขับมอเตอร์ไซค์วะเปียก โอเคไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย